อ่ะมาดูกันสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ทับซ้อนนะ คุณมีโอกาสที่จะ ได้ลงเอยไหม <laughs> ดูยังไงวะเนี่ย ผิดมโนธรรมนิดนึง อ่ะให้ครูไพ่เล่า story แล้วกัน อาจารย์จะอ่านตามหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นนะ ทำไมหยิบเยอะ ไม่มั่นใจ ไม่กล้าทำนาย โอเค เอ่อสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ เรามีความสัมพันธ์ทับซ้อนนะ จริงๆคุณคุณมีโอกาสที่จะ ที่จะได้ครองคู่ได้ครองคู่นะคะ ก็คือขึ้นมาเป็นไพ่ของการแต่งงาน แล้วก็พญายมราชก็ confirm ในคำถามว่าจะมีโอกาสได้คบหากันไหม ก็ขึ้นมาในลักษณะของการ confirm ว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ยมีการเกื้อหนุนสนับสนุนกัน อยู่ด้วยกันแล้ว อืม มันเป็นการช่วยเหลือกันนะคะ ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน แล้วก็สง่างามทั้งคู่ เวลาอยู่ด้วยกันก็ มันยิ่งทำให้ชีวิต ของทั้งคู่เนี่ยมันปังขึ้น มันเฮงขึ้น มันดีขึ้นในแต่ละด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานสังคมอารมณ์ความรู้สึกขึ้นหมดเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอืม เดี๋ยวขอดูเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง มันเรื่องความสัมพันธ์ทับซ้อนอะ ทำนาย นู่นนี่นั่นไปเดี๋ยวงานเข้านะคะ อ่า ครูไพ่ท่านบอกว่า มันเป็นธรรมดาที่ ที่คนสองคนมีความรู้สึก ความรู้สึกดีๆให้กันเกินกว่า เกินกว่าเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ทั้งๆที่คนนึงหรือทั้งคู่อ่ะมี มีครอบครัวอยู่เนาะ ฉะนั้นเรื่องของศีลข้อสามนะ ให้เรามันระวังคือมันวางตัวได้อะรักชอบมันรักชอบมันมันไม่สามารถบังคับใจได้แต่คุณสามารถวางตัวให้เหมาะสมได้ เว้นระยะได้อย่าไปวุ่นวายกับ เรื่องของ การผิดศีลข้อสามนะคะให้ใจเย็นๆก่อนนะให้ใจเย็นก่อนถ้า การที่เราจะเป็นคู่กันจริงๆเนี่ยมันต้องอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องเนาะเดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะซึ่งก็บอกไม่ได้ว่าเรื่องไหนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ไง ด้วยความที่เอ่อ ใครก่อน ขอดูหน่อยใคร อันนี้หมายถึงคนมาดูหรือคนที่มาดิว คนดูหรือคนดิวคะ อันนี้คนดูหรือคนดิวคะ คน <laughs> โอเค คนที่มาดูนะ แล้วคนที่มาดูซ้อนไม่ซ้อนคะ เอาละเว้ย อ่ะโอเค ครูไพ่ท่านบอกว่าคนที่มาดูอ่ะ คนที่มาดูเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอะสูง แล้วก็คือเหมือนดึงคนอื่นมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทับซ้อน เหมือนอย่างอาจารย์ สมมติอาจารย์แต่งงานมีสามีเนี่ยแล้วอาจารย์ไปหลงรักใครบางคน แล้วก็ไปให้ความหวังเขาไปพยายามทำให้เขาอยู่ในชีวิต แล้วก็เพื่อที่วันหนึ่งจะจะได้ไปตกล่องป่องชิ้นกัน แต่ก็แต่ก็ต้องทำให้ถูกต้องก็คือต้องจบจบจบกับคนเก่าก่อน แล้วถึงจะไปเริ่มกับคนใหม่อะไรแบบนี้นะคะ คือคนที่มาดูจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถวางแผนฉลาดเกมโกงนิดๆเขาน่าจะมองไว้หมดแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย อยากจะให้ออกมาแบบไหนนะคะ บางทีอ่ะคุณก็หว่านล้อม หว่านล้อม อีกฝั่งหนึ่งอ่ะซึ่งอยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ ในฐานะกัลยาณมิตรก่อนก็ได้ทำไงก็ได้ไม่ให้เขาออกจากชีวิตคุณอ่ะเออซึ่งตอนนี้คุณก็ตัดสินใจลำบากเหมือนกันนะ มันมันมันใช้ ให้ไปเนี้ยหมายถึงว่าการเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต อืมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วคุณก็เหมือนทะเลาะตบตีกับตัวเองตลอดเวลาว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ แสดงว่าอันเนี้ยเป็นคนที่ คุณดิวคุณอะดิวกับคนที่ หัวดื้อหัวรั้นมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความ ฉลาดเหมือนกันแหละแบบฉลาดแบบพรสวรรค์น่ะ ชนิดที่ว่าแบบถ้าเขาไม่เคยทำในเรื่องนั้นน่ะแต่พอเขาไปทำเขาใช้เวลาไม่นานเขาสามารถทำได้นะคะเก่งมากด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ชอบ ชอบคนที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าตัวเองอ่ะแสดงว่าพอคุณถือไพ่ขงเบ้งแล้วเขาถือไพ่ พระขันธกุมารเนี่ยคือดูออกเลยว่าคุณเหนือชั้นกว่าเขาหลายขุมมากๆคุณถึงเอาเขาอยู่ไง เขาถึงได้ยอมรับในตัวคุณแล้วก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแบบกัลยาณมิตรหรือตำแหน่งใดก็ตามพี่น้องเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังอยู่ในชีวิตคุณนะคะ อันนี้ก็ถือว่าคุณ เอ่อ มันมันก็ไม่เชิงนู่นนี่นั่นอย่างเดียวหรอกมันก็ไม่เชิงหวังประโยชน์อะไรอย่างเดียวหรอกเพราะคุณอะรักและเมตตาเขามากเลยนะดิ คุณมองเขาเป็นแบบไอ้เต้าตัวน้อยของคุณอะ <laughs> เป็นเด็กน้อยแสนซนอะไรของคุณอย่างเงี้ยคุณก็ดูเมตตาเขามากนะคะมาดูว่าพระรามคือละมีเป้าหมายเป้าหมายอะไรเอ่ย เป้าหมายจะรวบหัวรวบหาง เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่พูดพูดผิด คือมีเป้าหมายที่อยากจะให้ เป็นคู่ชีวิตคนถัดไปนะคะ อยากผูกมัดนะคะ แล้วจะสำเร็จไหม จะเป็นไปได้ไหม สามารถใช้ชีวิตคู่ด้วยกันได้อย่างถูกต้องได้หรือเปล่านะ ตอนนี้คนที่มาดูแล้วมีความสัมพันธ์ทับซ้อนอยู่นะคะ อืม จะเกิดปาฏิหาริย์นะ คุณจะสามารถ มีมีเปอร์เซ็นต์สูงนะ ว่าจะได้สามารถใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนาะ แต่ตอนนี้คือมันจะเครียด มันจะเหนื่อย มันจะมีปัญหามารุมเร้าเยอะแยะมากมายหลายอย่างอยู่ก็ให้คุณรับมือด้วยสติปัญญานะ มองข้ามปัญหาบางอย่างไปมั่งก็ได้ อันไหนแก้ได้แก้ก่อน อันไหนแก้ไม่ได้วางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เก่งนะ แล้วไม่เก่งไม่พอยังมี บางคนบูชาองค์เทพด้วยนะเนี่ย ขึ้นมาครบเลยเนี่ย พระศิวะ พระแม่อุมา พระพิฆเนศนะคะ โอ้แล้วก็จิตใจบุญนะ เพราะว่าขึ้นเป็นพระแม่ธรณีจิตใจหนักแน่นมั่นคงมั่ง จิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ อืม ความรักครั้งนี้มีโอกาสได้ลงเอยนะคะ นานแค่ไหนขอดูนิดนึง มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ มันเป็นแรนดอมตัวเองนึกออกปะ เออ คนที่จะแบบลงเอยกันได้เงื่อนไขคืออะไรขอดูนิดนึง เป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะ ถ้าถ้าไม่ได้ใช่พรหมลิขิตให้มาพบมาเจอหรือให้ผูกพันกันอ่ะ คุณจะไม่สามารถลงเอยกับเขาได้นะคะ อืม จะเป็นคู่ที่แบบแตกต่างกันมากๆเลย อาจจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติศาสนาความคิด ฐานะทางการเงินหรือความหรืออุปสรรคด้าน ด้าน ไทม์ไลน์อ่ะเอ่อเอ่อหมายถึงอยู่ห่างกันเนาะทำให้เจอกันไม่บ่อยมากต้องใช้สื่อโซเชียลนะคะในการ contact กันนะคะ อันนี้คือลักษณะคู่ที่จะลงเอยได้นะ มีอะไรอีกเอ่ย มีความ อ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักนะคะ คุณต้องรู้สึกว่าแบบ เขาเป็น The Empress ของคุณเนี่ย เออ คุณแบบหรือเขาเป็น The Emperor ของคุณน่ะ คือต้องรู้สึก feel นั้นเลยนะ ต้องรู้สึกหวงแหน รักหลงไหล ชอบ บูชา ศรัทธา อืม feel เหมือน เราเจอเจ้าหญิงหรือเจ้าชายของเราอะประมาณนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะแบบเป็นคนดื้อด้านหัวรั้น ซุ่มซ่ามโก๊ะนู่นนี่นั่น แต่เราก็จะมองว่าเขาคือแบบที่สุดในใจของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ต้องพูดคุยกัน ทำงานอาจจะมีโอกาสที่ได้ได้ร่วมงานกันทำงานร่วมกันอย่างนั้นก็ก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะ สนับสนุนกันเรื่องการงานนะคะ แล้วก็ทำให้งานสำเร็จพูดคุยกัน มีไอเดีย แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเจอกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย ได้เหรอ เราต้องเป็นคนทำให้ต้องเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่า มี feel แบบสับสนชีวิตว่าแบบจะทำยังไงดีวะทำอะไรก็ไม่ได้จะไปหึงเขาก็ไม่ได้แล้วจะไปบังคับให้เขามาคบกับเราตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะเราติดสถานะอยู่มันทำมีสภาวะที่ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจในลักษณะของความร้อนรุ่มกลัวจะเสียเขาไปอะไรอย่างนั้นอ่ะอ่ะหมดหรือยังคะสภาวะ อ่ะแล้วต้องเป็นเป็นคนที่มีอาชีพการงานที่เกื้อหนุนคุณด้วยนะ อาจจะไม่ใช่ต้องเป็นสายงานเดียวกันแต่เป็นงานที่เกื้อหนุนกันอย่างเช่นถ้าสมมติคนนึงเป็น อันนี้พูดคำๆนะ คนนึงเป็นนายหน้าขายบ้าน อีกคนเป็นทำพิธีบวงสรวงเพื่อให้ขายบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอันนี้ก็สนับสนุนเกื้อหนุนกันนี้เป็นลักษณะของคู่ที่จะได้ลงเอยนะ ดูขอดูไทม์ไลน์หน่อยว่านานแค่ไหนนะคะสำหรับความรักนี้นะ กว่าคุณจะ ไปเคลียร์ชีวิตของคุณนะหรือหรือกว่าเขาจะเคลียร์ชีวิตของเขาแล้วก็ให้อยู่ในสภาวะที่พร้อมจะเริ่มความสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ย มันจะใช้เวลานานไหมนะคะ แม่เจ้าไม่เกินเจ็ดเดือนนะคะบางคนเร็วสุดแค่เดือนเดียวหนึ่งเดือนถึงเจ็ดเดือนนะระหว่างเนี้ย ขอให้เน้นหนักในเรื่องของการวางตัวนะคะ ให้วางตัวดีมีสง่าราศีทั้งคู่ ก็คืออยู่ใน ลักษณะของกัลยาณมิตรเพื่อนกันพี่น้องกันนู่นนี่นั่นนะคะอย่าไปละเมิดในเรื่องของศีลศีลธรรมรักษาไว้ศีลธรรมจรรยาให้รักษาไว้เพราะว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในบุญกุศลมาโดยตลอดนะแล้วก็มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษานะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะ มีชื่อเสียงในแวดวงอ่ะคุณทำงานอะไรอยู่อ่ะคนมักจะรู้จักคุณคุณเป็นอันดับต้นๆท็อปๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จฉะนั้นการที่จะมีคู่ที่เกื้อหนุนคุณอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่ามีสภาวะมาเหมือนเดิมหมดเลยก็คือคุณกลัวว่าจะสูญเสียเขาคุณนู่นนี่นั่นมีภาวะแบบ เขามีผลมีอิทธิพลต่อใจคุณอ่ะอืมคุณก็ต้องวางตัวให้ดีนะแล้วก็รักษาความสัมพันธ์กันไปก่อนนะคะไม่เกินเจ็ดเดือนนะจะมีโอกาสได้อ่า เขาเรียกอะไรจะมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์กันเนาะ มีสถานะต่อกันนะคะ อาจจะ เป็นฟงเป็นแฟนหรือว่าขอแต่งงานคบหากันอะไรก็ว่ากันไปเนาะมีโอกาสแน่นอนนะคะกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย โหมันโอ้โห มันมันไม่ใช่แค่ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเนี่ยมันมันรักมากมากเลยเนี่ยรักหลงไหล รักหลงไหลมัวเมาอยากทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ไปถึงจุดนั้นนะคะ ก็รักษาสภาวะใจแล้วกัน เพราะว่าบางทีเรื่องแบบนี้มันมันกระทบ กระทบใจเยอะ บางทีก็ทำให้เป๋ได้ ก็เข้าสมาธิดีๆนะคะ เลือกทางที่ถูกต้อง ถ้าของมันใช่เป็นคู่กันดั่งพรหมลิขิตใบแรกที่ขึ้นมาเราเมื่อกี้ มันไม่แคล้วกันนะคะ เนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกส่งมาให้เจอกันอะมันถูกที่ถูกเวลา อืม จะพูดว่าถูกเวลาก็ได้ ก็คือมันถูกแล้วที่เวลานั้นต้องไปเจออะเพื่อที่ว่าคุณจะได้ มองเห็นอะไรหลายๆอย่าง มีเป้าหมาย หลายๆอย่างนะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วก็ เปลี่ยนผันเลือกเลือกในสิ่งที่มัน เกื้อหนุนกับชีวิตคุณจริงๆอะไรเงี้ย ในความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุน ความสัมพันธ์ที่ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนะคะ ทำให้เกิดความสุข ความสบายใจนะ เนี่ย คือเป็นบุญกรรมสะสมร่วมกันมา มันถึงได้มาเจอกันนะคะสำหรับคู่นี้เนาะ